อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือชีวิตไม่ได้มีด้านเดียว ของท่านพระอาจารย์นวลจันทร์ กิตติปัญโญ บ่อเกิดแห่งปัญญา นอกจากสติแล้วสมาธิก็เป็นอีกสิ่งที่สำคัญมากในการปฏิบัติธรรม เพราะจะช่วยนำมาซึ่งปัญญาในการรู้แจ้งความจริงของกายและใจ แต่สติ สมาธิ ปัญญาจะมีการเชื่อมโยงสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างนั้น พระอาจารย์นวลจันทร์มีคำตอบ ในการเจริญสติปัฏฐานนั้น ขั้นตอนแรกจะเป็นการเจริญสติ ให้มีสติระลึกอยู่ที่กายที่ใจก่อน ยังไม่เกี่ยวกับปัญญา ไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องของปัญญา การเห็นรูปนามตามความเป็นจริง เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หรือเห็นการเกิดดับใดๆทั้งสิ้น เพราะนี่เป็นขั้นตอนแรกของการเจริญสติ กระทั่งเมื่อได้เจริญสติต่อกันไปเรื่อยๆแล้ว ในขณะที่มีสติขณะหนึ่ง ก็จะมีความตั้งมั่นขึ้นมาขณะหนึ่งด้วย นั่นคือมีสมาธิประกอบอยู่ด้วยเป็นขณะขณะไป เรียกว่าคณิกะสมาธิ เป็นสัมมาสมาธิที่จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ คือเมื่อมีสติประกอบเข้ากับกายกับใจขณะหนึ่ง ก็จะได้สมาธิติดมาพร้อมกันด้วยทุกครั้งไป แต่ยังเป็นเพียงคณิกะสมาธิ คือสมาธิที่เกิดขึ้นทีละขณะทีละขณะ เมื่อเจริญสติบ่อยขึ้น ถี่ขึ้น สมาธิก็จะเข้ามาประกอบมากขึ้น มากขึ้น จนจิตมีความตั้งมั่นเพียงพอที่จะเห็นรูปนามตามความเป็นจริงได้ ตอนนี้เองที่กระบวนการทางปัญญาได้เกิดขึ้นมา เพราะปัญญาเกิดจากความตั้งมั่นของจิต ปัญญาจึงต้องอาศัยสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วย่อมเห็นตามความเป็นจริง นี่คือขั้นตอนของการเกิดขึ้นของปัญญา มีพุทธพจน์บอกว่า สมาหิโตยะถาภูตังปชานาติ เมื่อจิตตั้งมั่นย่อมเห็นตามความเป็นจริง การมีสมาธินั่นล่ะ ความตั้งมั่นนั่นล่ะ ที่จะทำให้เห็นรูปนามตามความเป็นจริงได้ เหตุให้ได้มาซึ่งสมาธิ ไม่ใช่แค่เพียงสติเท่านั้นที่มีสองประเภท สมาธิเองก็มีสองประเภทเช่นกัน โดยแต่ละประเภทก็มีประโยชน์ และบทบาทหน้าที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้จะเลือกเดินเส้นทางไหนให้ได้มาซึ่งปัญญา เมื่อสมาธิเกิดขึ้น สมาธิจะเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา คือการเห็นสภาพจริงตามความเป็นจริง แต่เหตุที่จะให้ได้มาซึ่งสมาธินั้น มีวิธีการอยู่สองลักษณะ คือ วิธีแรก ตั้งใจทำสมถกรรมฐานไปเลย คือตั้งใจทำสมาธิอย่างเดียว โดดๆ โดยเอาอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งมาเป็นตัวตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเพ่งเทียน เพ่งดิน เพ่งไฟ ใช้คำบริกรรมภาวนา ดูลมหายใจ ดูท้องพองยุบ ยกไม้ยกมือ ได้ทั้งนั้น ขอเพียงทำให้จดจ่อต่อเนื่อง เพ่งอยู่ที่นั่นที่เดียว ไม่คิดถึงเรื่องอื่นใด ไม่หวังสติ ไม่หวังปัญญา มุ่งหมายเพียงเพื่อให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียว กระชับ แนบแน่น เป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์นั้น เมื่อจดจ่อต่อเนื่องนานเข้า บริกรรมถี่เข้า ถี่เข้า สมาธิก็จะค่อยๆรวมลง จิตก็ค่อยๆอ่อนสลวย อ่อนโยนลง ซ่านไปที่อื่นน้อยลง อยู่กับสิ่งนั้นมากขึ้น ใกล้ชิดมากขึ้น ท่านเรียกสมาธิแบบนี้ว่าอุปจารสมาธิ เทียบกับการตักน้ำใส่ขันแล้วนำไปใส่ช่องฟรีซ ตอนที่เป็นวุ้นยังไม่เป็นก้อนน้ำแข็ง นั่นละลักษณะของอุปจารสมาธิ ซึ่งจิตจะซ่านออกไปข้างนอกน้อยลงมาก ความคิด ความตรึก ความปรุงจะคลุกอยู่กับอารมณ์ที่เราบริกรรม หรือตั้งไว้เพียงอย่างเดียว เมื่อบริกรรมต่อไป จดจ่อต่อเนื่องต่อไปไม่หยุด ก็จะเกิดอัปปนาสมาธิ คือจิตแนบแน่นเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งนั้น เข้าไปอยู่ในสิ่งนั้นเป็นก้อนเป็นเนื้อเดียวกัน ตั้งแช่อยู่กับอารมณ์นั้นเลย ถ้าใช้เทียนก็เป็นหนึ่งเดียวกับเทียน ใช้ดินก็เป็นหนึ่งเดียวกับดิน ใช้อากาศก็เป็นหนึ่งเดียวกับอากาศ ใช้ความว่างก็เป็นหนึ่งเดียวกับความว่าง ดูลมหายใจก็เป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจ นั่นคืออัปปนาสมาธิ หรือที่เรียกว่าฌานนั่นเอง ฌานคือการเพ่งอารมณ์จนใจแน่วแน่เป็นภาวะจิตอันสงบประณีต เป็นสมาธิแนบแน่น เมื่อเกิดสมาธิตั้งมั่นขึ้นแล้ว ก็ใช้จิตดวงที่ตั้งมั่นนี้เองมาเจริญสติปัฏฐานต่อ มาดูกาย เวทนา จิต ธรรม แต่ด้วยกำลังของจิตที่ผ่านอัปปนาสมาธิมาแล้ว จึงมีความตั้งมั่นที่แน่วแน่ ไม่ไหล ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ ทำให้ทำหน้าที่เป็นผู้ดูผู้รู้ได้ยาวนานขึ้น ดีขึ้น หนักแน่นขึ้น กำลังจะต่างกันก็ตรงนี้ ส่วนอีกวิธีหนึ่ง เกิดจากการมีสติรู้กายรู้ใจ รู้อารมณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นในขณะหนึ่งๆ ทางอายตนะบ้าง สติปัฏฐานสี่บ้าง เมื่อเห็นหรือได้ยินขณะหนึ่งก็มีสติระลึกรู้ที่กายที่ใจไปเรื่อย มีสติขณะหนึ่ง สมาธิก็ติดมาโดยอัตโนมัติ เป็นขณะขณะต่อกันไป จนเกิดเป็นอุปจารสมาธิได้เช่นกัน แต่จะมีลักษณะไม่ลอย ไม่จม เพราะสมาธิที่มีสติเป็นประธานนี้ จะตั้งมั่นอยู่ในการเห็นอารมณ์ เห็นลักษณะ เห็นความจริงของอารมณ์ต่างๆ แต่ไม่ตั้งแช่ เพราะไม่ได้ไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับตัวอารมณ์ แต่จะถอยออกมาเป็นผู้ดูผู้รู้ต่างหาก และเมื่อมีสัมมาสมาธิเข้ามาประกอบด้วย ก็ยิ่งมีความตั้งมั่นมากขึ้น หากสติยังน้อย สมาธิยังน้อยอยู่ ความตั้งมั่นก็จะน้อย ยังพร้อมที่จะถูกอารมณ์ดูดเข้าไป ไหลเข้าไป แต่ถ้ามีสติติดต่อกันมากขึ้น มีสมาธิที่มีสติเป็นประธานมากขึ้น ความตั้งมั่น ซึ่งทีแรกยังน้อยๆ อ่อนๆอยู่ ก็จะค่อยๆ เด่นดวงขึ้นมา และมีความตั้งมั่นอย่างแท้จริง ทีแรกแม้จะคล้ายไม้หลักปักเลนอยู่ แต่ต่อไปจะเหมือนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลย กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์